สิบเอ็ด ชีวิตประจำวันของชินสือเทียนนั้นไม่ยาก ชีวิตประจำวันของชินสือเทียนนั้นน่าเบื่อมาก นอกจากจะจัดการกับกิจการของนิกายแล้ว เขามักจะฝึกบำเพ็ญหรือไปเยี่ยมโม่ไห่เกอ อย่างไรก็ตามโม่ไห่เกอเย็นชาต่อเขาอย่างมาก ทุกครั้งที่ไปเยี่ยมโม่ไห่เกอเสร็จแล้ว เขามักจะรู้สึกหดหู่และอารมณ์เสีย รัศมีเย็นชาที่อยู่รอบตัวเขาจะลดลงต่ำกว่าศูนย์ ทุกครั้งที่เห็นแบบนั้น กู่ไปอดไม่ได้ที่จะบ่นพึมพำในใจ รู้ว่าจะไม่ได้อะไร แต่เขายังคงยืนกรานที่จะเข้าใกล้ ต้องการหาเรื่องใส่ตัวหรือไง เขาไม่สามารถเข้าใจความรู้สึกของการจมอยู่กับความรักได้เช่นเดียวกับในโลกก่อนหน้านี้เขารู้ว่าเนี่ยฉิงชางตกหลุมรักเขา อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะมีความรู้สึกต่อเนี่ยฉิงชางแต่กลับไม่สามารถรู้สึกถึงการเต้นของหัวใจตัวเองได้ เขาไม่รู้ว่าความรักเป็นอย่างไร กู่ไปไม่รู้ว่าเขาเป็นคนใจร้ายจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตาม ทุกครั้งที่เขาสัมผัสหัวใจตัวเอง เขาไม่สามารถรู้สึกถึงการเต้นของมันได้เลย ราวกับว่าเขาขาดหัวใจที่อบอุ่นเมื่อเทียบกับคนอื่นๆ แม้ว่าเขาจะไม่สามารถเข้าใจหรือบ่นถึงความหลงใหลของชินสือเทียน แต่นั่นก็ไม่ได้หยุดเขาจากการทำภารกิจเพื่อเอาใจชินสือเทียน บางทีอาจเป็นเพราะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เขา หรือเพราะถูกโม่ไห่เกอทรมานมานานเกินไป จนทำให้หัวใจของเขาอ่อนแอลงหรือบางทีอาจเป็นเพราะดวงตาที่บริสุทธิ์ของเขานั้นอันตรายเกินไป ไม่เพียงแต่ผู้คนในเต๋าแห่งความถูกต้องเท่านั้น แม้แต่ฉินสือเทียนปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่โหดร้ายและไร้เมตตา ก็ยังไม่สามารถต้านทานการจ้องมองของเขาได้ กู่ไปรู้สึกว่าการเอาใจฉินสือเทียนนั้นค่อนข้างง่าย ไม่ใช่เรื่องยากเลยทุกครั้งที่ฉินสือเทียนโกรธเขาก็จะเกรงตัวและเข้าไปหาเขาโดยคิดหาวิธีประจบประแจงและแสดงความจงรักภักดีของเขา วิธีนี้จะทำให้ปีศาจตัวใหญ่สงบลง เหล่าข้ารับใช้และผู้ใต้บังคับบัญชาของชินสือเทียนก็สังเกตเห็นปรากฏการณ์นี้เช่นกัน พวกเขาประทับใจกู่ไปมากเขาสามารถปลอบประโลมผู้นำนิกายที่น่ากลัวได้อย่างง่ายดาย พวกเขาชื่นชมความกล้าหาญนี้มาก แน่นอนว่าไม่ใช่ว่าไม่มีใครพยายามเอาใจฉินสือเทียนเหมือนเขา อย่างไรก็ตาม พวกเขาทั้งหมดล้มเหลวและถูกฉินสือเทียนทุบจนแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย กู่ไปอยากรู้มากทำไมวิธีเดียวกันถึงได้ผลกับเขาในขณะที่คนอื่นกลับส่งตัวเองไปสู่ความตาย มันเป็นเพราะเขามีเสน่ห์เกินไปหรือเปล่า เขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะกับตัวเองอย่างหลงตัวเอง เมื่อเห็นท่าทางสับสนของเขา ฉินสือเทียนจึงอธิบายว่า ข้ามีชีวิตอยู่มาหลายปี และได้พบเห็นผู้คนมากมายอาจิ๋วดวงตาของเจ้าชัดเจนที่สุดที่ข้าเคยเห็นมา กล่าวอีกนัยหนึ่งมันเป็นเพราะความภักดีที่แท้จริงของเขา หัวใจของกูไปเต้นระรัวและเขาก็เริ่มระมัดระวังทันทีหากไม่ใช่เพราะความสามารถโดยกำเนิดของเขาในการซ่อนอารมณ์ เขาคงเป็นคนแรกที่ถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หากไม่ใช่เพราะภารกิจนี้เขาคงไม่รู้สึกว่าเขาจริงใจต่อชินสือเทียน เขาอดรู้สึกผิดไม่ได้เขารีบก้มหัวลงและซ่อนอารมณ์อย่างระมัดระวัง จากนั้นมองไปที่ชายเย็นชาและสารภาพต่อไป อาจิ๋วเต็มใจที่จะลุยน้ำและเหยียบไฟเพื่อท่านเจ้านิกาย แค่เพียงว่า แค่เพียงว่านายท่านยังเยาว์นักท่านจะสามารถพูดได้อย่างไรว่ามีชีวิตอยู่มาหลายปีแล้ว อัญประกาศคู่ ชายหนุ่มมีท่าทีซื่อสัตย์และจริงจังราวกับว่าเขากำลังประจบประแจง อย่างไรก็ตามการประจบประแจงนี้ชัดเจนเกินไป ซึ่งทำให้ฉินสือเทียนรู้สึกดีมาก เขาหัวเราะในใจว่าเด็กหนุ่มคนนี้มีความคิดง่ายเกินไปและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องประจบประแจงอย่างไร ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ เขาทำให้จักรพรรดิที่น่าหวาดกลัวหัวเราะ ผู้ใต้บังคับบัญชาโดยรอบต่างก็เกรงขามเขา นอกจากเจ้านิกายน้อยแล้วมีเพียงกู่ไปเท่านั้นที่กล้าเข้าใกล้โดยไม่กลัวความตาย ในเวลาเพียงไม่กี่เดือนกู่ไปก็เหมือนปลาในน้ำเมื่ออยู่เคียงข้างชินสือเทียน แม้แต่ปรมาจารย์ที่รับผิดชอบกิจการภายในของนิกายก็ยังเคารพและไม่กล้าที่จะละเลยเขาแม้แต่น้อย เพื่อให้ได้รับการเห็นคุณค่าจากชินสือเทียนและได้รับการปฏิบัติอย่างใจเย็นเช่นนี้ ใครๆก็จินตนาการได้ว่าเมื่อระดับการฝึกฝนของกู่ไปเพิ่มขึ้นในอนาคต เขาจะต้องกลายเป็นมือขวาของชินสือเทียนอย่างแน่นอน แม้แต่โม่ไห่เกอซึ่งปกติจะเย็นชาและเฉยเมยก็ยังต้องมองเขาด้วยมุมมองใหม่ เมื่อพวกเขาพบกันเป็นการส่วนตัว ก็จะทักทายเนื่องจากการปรากฏตัวของกู่ไป ชินสือเทียนจึงไม่จำเป็นต้องให้เขาไปกินข้าวด้วยอีกต่อไป ที่จริงมันก็เข้าใจได้ชินสือเทียนไม่ใช่มาโซคิส ใครก็ตามที่ได้รับการปฏิบัติอย่างไร้ไมตรีมาเป็นเวลานานกว่าสิบปี ระหว่างรู้สึกหงุดหงิดและสงบสุข ใครจะอยากตื่นเช้าด้วยอารมณ์เสียกันล่ะ ความใกล้ชิดของกู่ไป ช่วยชดเชยความเจ็บปวดและความเย็นชาในใจของเขาได้ เมื่ออยู่กับกู่ไปเขาก็รู้สึกสบายใจมากที่ได้อยู่ใกล้ใครสักคน แม้ว่าเขาจะยังคงชอบโม่ไห่เกอแต่ความสนใจของเขาก็ค่อยๆดึงดูดไปที่กู่ไปอารมณ์ของเขาถูกกู่ไปควบคุมเช่นกัน แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ตัวเลย ดังนั้นในโอกาสวันเกิดอายุครบ สิบแปด ปีของโม่ไห่เกอ เขาจึงทุ่มเทความพยายามอย่างมากในการวางแผนและยังเตรียมของขวัญด้วยตัวเองอีกด้วย จริงๆ แล้วทุกปีชินสือเทียนจะทุ่มเทความพยายามอย่างมากเพื่อเตรียมงานวันเกิดของโม่ไห่เกอ นี่ดูเหมือนจะเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่สำหรับนิกายปีศาจ ทุกปีในวันเกิดของโม่ไห่เกอนิกายปีศาจจะจัดงานเลี้ยงใหญ่ทุกคนในนิกายรวมถึงผู้เชี่ยวชาญจากสำนักชั่วร้ายในแผ่นดินใหญ่ที่เดินตามแนวทางของนิกายปีศาจจะมาแสดงความยินดีกับเขาและมอบของขวัญ ปีนี้เป็นวันเกิดที่สำคัญของโม่ไห่เกอซึ่งอายุได้ สิบแปด ปีชินสือเทียนสั่งลูกน้องให้เตรียมงานให้ดี ในลานกว้างนั้นทุกคนต่างนั่งอยู่ด้านล่างตรงกลางเป็นเวทีหยกขาวขนาดใหญ่ที่ใช้สำหรับการแสดง ในขณะนี้กลุ่มนางรำที่งดงามกำลังร่ายรำอย่างเย้ายวนอยู่บนเวทีนั้น ฉินสือเทียนนั่งบนที่นั่งหลักอีกด้านหนึ่งของเวที หันหน้าไปทางแขกและศิษย์ของนิกายมารที่มาร่วมแสดงความยินดีกับเขา เขายังคงสวมชุดคลุมสีดำลายแดงเข้มขอบทองเหมือนเดิม เขาสวมมงกุฎหยกบนศีรษะแม้แต่เครื่องแต่งกายเรียบง่ายก็ไม่สามารถซ่อนรัศมีแห่งความชั่วร้ายและความเย่อหยิ่งของเขาได้ วันนี้มีรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าที่เย็นชาของเขา โม่ไห่เกอนั่งอยู่บนเก้าอี้ทางซ้ายของเขา ใบหน้าเย็นชาของเขาดูอ่อนลงมากในวันนี้ เนื่องจากอยู่ในนิกายปีศาจไม่ว่าเขาจะเย็นชาเพียงใดเขาก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงธรรมชาติที่ดื้อรั้นของนิกายปีศาจได้ ในขณะนี้เขาเอนหลังพิงเก้าอี้อย่างเพลิดเพลิน เขาถือถ้วยไวน์ไว้ในมือและดื่มทีละถ้วย แม้ว่าเขาจะทำสิ่งที่กล้าหาญเช่นเดียวกับคนอื่นๆ แต่เขาก็ทำด้วยความรู้สึกที่งดงาม ใบหน้าอันงดงามของเขาพร่ามัวเพราะไวน์ การเคลื่อนไหวของเขาสง่างามมากแต่ก็เย้ายวนมาก ผู้คนด้านล่างเวทีอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลาย บุคลิกของชินสือเทียนสุดโต่งมาก และเขามีความรู้สึกเป็นเจ้าของอย่างแรงกล้า เมื่อเขาตระหนักว่าทุกคนกำลังมองคนที่เขารัก เขาหยุดยิ้มทันทีและจ้องมองพวกเขาเหมือนมีด ทุกคนตกใจและก้มหัวลงเพื่อหลีกเลี่ยงสายตาอันแหลมคมของเขา พวกเขาไม่กล้าที่จะมองโม่ไห่เกออีก จากนั้นเขาจึงถอนสายตาออกไปอย่างพึงพอใจ ไห่เกอวันนี้เจ้ามีความสุขหรือไม่ เขาจับผมดำเรียบลื่น ของโม่ไห่เกอขึ้นมาและมองเขาด้วยความหลงไหล โม่ไห่เกอไม่ชอบเขาด้วยที่เป็นคนหยิ่งยโสและดื้อรั้นมาตลอด จึงไม่สามารถซ่อนอารมณ์ของตัวเองได้ รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาหายไป เขาปฏิเสธชินสือเทียนโดยไม่ลังเล สีหน้าของเขาเย็นชา ขอบคุณสำหรับความห่วงใยของท่านอาจารย์ ฉินสือเทียนชินกับทัศนคติของเขาแล้ว จึงไม่สนใจแต่กลับยิ้มและดื่มไวน์ในถ้วยเขาเติมไวน์อีกครั้งและส่งถ้วยของตัวเองให้โม่ไห่เกอ เขาจ้องมองโม่ไห่เกอด้วยสายตาที่ร้อนรุ่ม เมื่อมองดูถ้วยไวน์ที่ชินสือเทียนยื่นให้ โมไห่เกอก็ขมวดคิ้วทันทีเขาไม่ชอบที่จะโต้ตอบกับชินสือเทียน ดังนั้นเขาจึงปฏิเสธโดยไม่คิดทำให้รัศมีรอบตัวชินสือเทียนควบแน่นเป็นน้ำแข็งทันที งานเลี้ยงเงียบสงัดจนได้ยินเสียงเข็มหล่น เหล่าศิษย์และแขกต่างมองไปที่ชินสือเทียนและแอบเช็ดเหงื่อของตน หลังของพวกเขาเย็นและข้อมือของพวกเขาก็สั่นเทา เหล่าสาวกที่รู้เรื่องราวภายในอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะ เจ้านิกายน้อยกล้าที่จะขัดต่อความปรารถนาของท่านเจ้านิกายต่อหน้าผู้คนมากมาย เขากล้าหาญจริงๆ แม้ว่าท่านจะไม่ชอบท่านก็ควรแกล้งทำไม่ได้หรือ หากเจ้านิกายโกรธจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับตัวท่านเอง แต่ทุกคนจะต้องทนกับความโกรธนั้น ในขณะนี้ กู่ไปเสียใจมากที่สุด ใครบอกเขาให้ยืนอยู่ข้างหลังชินสือเทียน เขาเป็นคนใกล้ชิดกับชินสือเทียนมากที่สุด เมื่อชินสือเทียนโกรธแรงกดดันจากร่างกายเขาทั้งหมดก็รั่วไหลออกมา คนแรกที่ได้รับบาดเจ็บคือกู่ไป การฝึกฝนของเขาต่ำและแรงกดดันจากผู้บำเพ็ญที่แข็งแกร่งก็เพียงพอที่จะฆ่าเขาได้ เพื่อชีวิตของตัวเองกู่ไปจึงต้องกัดกระสุนและก้าวขึ้นไป ท่านเจ้านิกายท่านไม่ได้เตรียมของขวัญไว้ให้ท่านเจ้านิกายน้อยไว้แล้วหรือขอรับ รีบเอาออกมาเถิดศิษย์เชื่อว่าเจ้านิกายน้อยจะต้องพึงพอใจ ในวันเกิดอายุครบ สิบแปด ปีของโม่ไห่เกอฉินสือเทียนได้เดินทางไปยังพื้นที่ที่หนาวเย็นสุดขั้วทางตะวันตกเฉียงเหนือตั้งแต่เช้าตรู่ เขาต้องผ่านความยากลำบากมากมายเพื่อตามหาหยกเย็นอายุกว่าหมื่นปีและแกะสลักเป็นจี้หยกด้วยตัวเอง ของขวัญชิ้นนี้ไม่เพียงแต่ดูวิจิตรงดงามเท่านั้น แต่พลังงานที่อยู่ในหยกเย็นอายุหมื่นปียังช่วยให้ผู้คนฝึกฝนได้อีกด้วย หากสวมใส่มันตลอดทั้งปีความเร็วในการฝึกฝนจะเร็วกว่าคนทั่วไปมาก นอกจากนี้ชินสือเทียนยังได้ส่งพลังงานของตัวเองลงไปเล็กน้อย ทำให้มันทรงพลังยิ่งขึ้นมันคือสมบัติการฝึกบำเพ็ญที่หายากในโลก เสียงของกู่ไปเหมือนกับน้ำพุที่ใสสะอาด ช่วยดึงความโกรธที่พลุ่งพล่านของชินสือเทียนกลับไป เขาหันไปมองกู่ไปและพบว่าใบหน้าของเด็กหนุ่มซีดและมีเลือดไหลที่มุมปาก เขาขมวดคิ้วและสีหน้าของเขาดูผ่อนคลายลงมาก เขาถอนพลังของตนกลับไปแล้วโยนขวดยาให้กู่ไปจากนั้นเขาจึงมองดูโม่ไห่เกอต่อไปเขาหยิบกล่องไม้ลายไหมออกมาแล้วส่งให้ เขาสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่า นี่คือหยกเย็นอายุหมื่นปีจากความหนาวเย็นสุดขั้ว มันสามารถช่วยให้เจ้าฝึกบำเพ็ญได้ หยกเย็นอายุหมื่นปี เหล่าศิษย์และแขกด้านล่างเวทีต่างอิจฉาเมื่อได้ยินสิ่งนี้ นี่เป็นของหายากที่หาได้ยากเป็นสิ่งที่ผู้ฝึกฝนทุกคนใฝ่ฝันถึง นอกจากปรมาจารย์ระดับสูงไม่กี่คนในโลกแล้ว คนธรรมดาทั่วไปคงไม่คิดเรื่องนี้ด้วยซ้ำ พวกเขาได้ยินมานานแล้วว่าเจ้านิกายปีศาจหลงไหลในตัวลูกศิษย์ตัวเอง ดูเหมือนข่าวลือจะเป็นจริง แม้แต่กู่ไปเองยังอดไม่ได้ที่จะมองไปที่กล่องผ้าไหม เขาคิดในใจว่าชินสือเทียนรักโม่ไห่เกอมากจริงๆ โม่ไห่เกอไม่รู้ถึงความอิจฉาของฝูงชน ไม่ว่าสิ่งนั้นจะมีค่าแค่ไหนเมื่อมันผ่านมือของชินสือเทียน มันก็ไร้ค่าต่อหน้าเขา ขอบคุณท่านอาจารย์ เขารับกล่องผ้าไหมด้วยสีหน้าเรียบเฉยและกล่าวขอบคุณ อย่างไรก็ตามในขณะที่กำลังรับกล่องผ้าไหมชินสือเทียนก็เผลอไปสัมผัสมือเขา ผิวของโม่ไห่เกอแข็งทื่อทันทีราวกับว่าเขาสัมผัสอะไรบางอย่างที่เป็นพิษร้ายแรง เขาสะบัดมือออกไปอย่างแรง การกระทำของเขารวดเร็วมากจนไม่มีใครตอบสนองได้ทันเวลา จนกระทั่งกล่องผ้าไหมหล่นลงพื้นและจี้หยกด้านในแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ฝูงชนจึงกลืนน้ำลายพวกเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อและไม่กล้าที่จะเคลื่อนไหว ร่างกายของกู่ไปแข็งเกร็ง เมื่อเขาเห็นจี้หยกที่หักและสาปแช่งเงียบๆนี่คือสมบัติที่ขุดขึ้นมาจากใต้ดินที่หนาวเหน็บถึงพันฟุต โม่ไห่เกอก็รู้ตัวว่าเขาแสดงอาการเกินเหตุ ใบหน้าซีดเผือดเมื่อเขาเงยหน้ามองชินสือเทียนและประกบมือทั้งสองข้าง ท่านอาจารย์ขออภัย ข้า โม่ไห่เกอ การกระทำราวกับขจัดโรคระบาดนั้นทำให้ดวงตาของชินสือเทียนเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยความโกรธทันที รัศมีรอบตัวของเขาพุ่งพล่านและเสื้อคลุมของเขาปลิวไสวในสายลม เขาคว้าคอของโม่ไห่เกอและดึงเขาเข้ามาอยู่ในอ้อมแขน จากนั้นก็กอดโม่ไห่เกอแล้วจากไป กู่ไปเห็นว่าชินสือเทียนกำลังมุ่งหน้าไปยังวังของเขา จึงรู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ ตามบุคลิกของชินสือเทียนเขาจะไม่ฆ่าโม่ไห่เกอเด็ดขาดชายคนนี้กำลังโกรธมากเขาคงโกรธมากจนอยากจะทำอะไรกับโม่ไห่เกอ ท้ายที่สุดแล้วชินสือเทียนก็รักโม่ไห่เกอมานานแล้ว ไม่ไม่เขาไม่สามารถปล่อยให้ชินสือเทียนได้โม่ไห่เกอไป มิฉะนั้นชินสือเทียนก็คงไม่สามารถปล่อยโม่ไห่เกอไป แล้วมันก็จะกลายเป็นโศกนาฏกรรมความรักต่อเนื่อง เขาคงจะไม่สามารถทำภารกิจของเขาสำเร็จได้ เขาจะต้องหยุดเรื่องนี้ ใบหน้าของกู่ไปจริงจังขึ้นเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ จากนั้นเขาก็รีบย่อตัวลงเพื่อหยิบจี้หยกที่หักแล้วใส่ไว้ในกระเป๋า จากนั้นก็รีบไล่ตามชินสือทียอนำปอ ระดับการฝึกฝนของชินสือเทียนสูงมาก และกู่ไปไม่สามารถตามทันเขาได้ง่ายๆ เมื่อมาถึงห้องนอนของชินสือเทียน เขาก็เห็นคนรับใช้และแม่บ้านไม่กี่คนวิ่งออกมาด้วยความตื่นตระหนก ในห้องนั้นผมสีดำของชินสือเทียนยุ่งเหยิงและดวงตาของเขาแดงก่ำขณะที่เขาโยนโม่ไห่เกอลงบนเตียง เขาตะโกนด้วยความโกรธ เจ้ากล้าดียังไงถึงมาปฏิบัติกับข้าเหมือนโรคระบาด เจ้าคือผู้ชายของข้า เจ้ากล้าดีอย่างไรถึงมาดูถูกข้า เจ้ารู้ไหมว่าข้าต้องใช้ความพยายามขนาดไหนเพื่อให้ได้หยกเย็นนั่นมา นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ชินสือเทียนโกรธโม่ไห่เกอ เห็นได้ชัดว่าเขาโกรธมากจนแทบคลั่ง เขาปฏิบัติต่อโม่ไห่เกอดีมากแต่สุดท้ายโม่ไห่เกอก็ไม่ยอมให้เขาแตะมือเขาเลย ราวกับว่าเขาเป็นโรคระบาดแล้วเขาจะรู้สึกดีได้อย่างไร พลังชี่และเลือดของชินสือเทียนพุ่งพล่าน ดูเหมือนเขาจะเข้าสู่สภาวะที่พลังชี่เบี่ยงเบน เขาคว้าตัวโม่ไห่เกอและกอดไว้แน่น ก้มศีรษะลงลึกในลำคอของโม่ไห่เกอและสูดดมอย่างโลภมาก โม่ไห่เกอขมวดคิ้วด้วยความรังเกียจ เขาอยากจะดิ้นให้หลุดแต่การยึดเกาะของชินสือเทียนแน่นเกินไป เขาไม่สามารถหลบหนีไปได้ ยิ่งเขาดิ้นรนมากเท่าไหร่ชินสือเทียนก็ยิ่งโกรธมากขึ้นเท่านั้น ดวงตาของเขาแดงก่ำและเขาก็เสียสติเขาอ้าปากและกัดคอของโม่ไห่เกอ และมือของเขาก็ลูบไล้ไปทั่วร่างกาย อาจารย์ปล่อยข้าไป โม่ไห่เกอกรีดร้องด้วยความตื่นตระหนกและดิ้นรนสุดกำลัง เจ้าเป็นของข้าชีวิตของเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างของเจ้าเจ้าได้รับมาจากข้าเจ้ากล้าปฏิเสธข้าได้อย่างไร ฉินสือเทียนเป็นปีศาจที่ไร้ความปราณีและไร้เมตตา หากไม่ใช่เพราะเขาชอบโม่ไห่เกอจริงๆ เขาคงไม่สามารถทนต่อความรังเกียจและการแยกตัวจากโม่ไห่เกอตลอดหลายปีที่ผ่านมาได้ วันนี้การที่จี้หยกแตกทำให้ความไม่พอใจที่สะสมอยู่ในใจของเขาลุกโชนไปหมดแล้ว การต่อสู้ดิ้นรนของโม่ไห่เกอกลับทำให้เขายิ่งโกรธมากขึ้นไปอีก เมื่อเห็นว่าชินสือเทียนฉีกเสื้อผ้าของเขา ดวงตาของโม่ไห่เกอก็เต็มไปด้วยความสิ้นหวังอย่างลึกซึ้ง นอกจากนี้ยังมีร่องรอยของความเครียดแค้นและความเศร้าโศกในดวงตาของเขาด้วย เขาอดไม่ได้ที่จะดึงมีดออกมาและแทง ชินสือเทียนอย่างแรงชินสือเทียนถูกแทงด้วยมีดและปล่อยเขาไปพร้อมกับร้องครางด้วยความเจ็บปวด ท่านอาจารย์ข้า หลังจากหนีออกมาเขาเห็นชินสือเทียนที่กำลังมีเลือดไหล ดวงตาของชินสือเทียนแดงขึ้นเรื่อยๆ และใบหน้าของเขายิ่งซีดลง จากนั้นจึงหันหลังกลับและวิ่งหนีไป เขารู้ว่าการทำของขวัญที่อาจารย์เตรียมไว้ให้เขาอย่างพิถีพิถันนั้นผิด และการแทงอาจารย์นั้นผิดยิ่งกว่า แต่เขาไม่สามารถทนให้อาจารย์อยู่ใกล้มากขนาดนั้นได้ เขาจำครั้งแรกที่เห็นชินสือเทียนได้อย่างแม่นยำเขาดูเหมือนปีศาจกระหายเลือด เมื่อกู่ไปเห็นโม่ไห่เกอวิ่งหนีไป เขาอดไม่ได้ที่จะสาปแช่งอยู่ในใจ เขาไม่ได้เห็นท่าทางไม่เป็นมิตรของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่หรือ คุณควรจะปลอบใจเขาและขอโทษเขาเสียก่อน คุณวิ่งเร็วมากจนคนอื่นต้องรับผิดแทนคุณนะพี่ใหญ่ หลังจากคร่ำครวญเงียบๆ กู่ไปก็มองไปรอบๆพระราชวังอันว่างเปล่า เขาทำได้เพียงรวบรวมความกล้าและรีบเร่งไปข้างหน้า ความปรารถนาของอาจิ๋วคือการปกป้องผู้นำนิกาย อารมณ์ของเจ้าของร่างเดิมไม่อนุญาตให้เขาอยู่ห่างจากชิ้นสือเทียนเช่นเดียวกับคนอื่นๆ ท่านเจ้านิกายอย่าโกรธเลยเวลานี้เจ้านิกายน้อยอาจยังยอมรับความรู้สึกของท่าน เมื่อเวลาผ่านไปเขาจะเข้าใจความพยายามอย่างหนักของท่าน ท่านเจ้านิกายอาจิ๋วจะช่วยรักษาบาดแผลของท่านเอง กู่ไปถามชิ้นสือเทียนอย่างระมัดระวัง ซึ่งมีตาแดงก่ำและใบหน้าเต็มไปด้วยความกระหายเลือด แม้ว่าชายผู้นี้จะแข็งแกร่งแต่มีดสั้นที่โม่ไห่เกอใช้ทำร้ายเขาก็ไม่ใช่อาวุธธรรมดา หากไม่รักษาบาดแผลอย่างทันท่วงที ชิ้นสือเทียนอาจได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการเสียเลือดมากเกินไป อย่างไรก็ตามชิ้นสือเทียนยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นและไม่ขยับ จ้องมองเขาอย่างเย็นชาดวงตาสีแดงเลือดหายไปและเต็มไปด้วยความเย็นชา พวกมันทั้งหมดวิ่งหนีไปแต่เจ้ามาที่นี่เจ้าไม่กลัวว่าข้าจะฆ่าเจ้าหรือ ชีวิตอาจิ๋วเป็นของท่านท่านเจ้านิกาย แม้ภายนอกกู่ไปจะดูภักดีแต่ในใจกลับร่ำให้อยากจะจากไปแต่หากจากไปเขาก็ยังจะต้องตายอยู่ดีหากไม่สามารถทำภารกิจให้สำเร็จได้ ดวงตาอันแหลมคมของชิ้นสือเทียนจ้องมองมาที่เขาชั่วขณะหนึ่ง เมื่อเห็นว่าท่าทางของเขาสงบและไม่มีอันตราย และดวงตาใสบริสุทธิ์เต็มไปด้วยความภักดีและความกังวลใจ ความกังวลใจอย่างจริงใจและไม่มีท่าทีเสแสร้งแต่อย่างใด ความโกรธในใจของชิ้นสือเทียนก็ค่อยๆลดลง เขานั่งลงบนเก้าอี้ด้วยใบหน้าเย็นชา เขาหยิบขวดยาออกมาจากแหวนอวกาศแล้ววางไว้บนโต๊ะ ด้วยท่าทีหดหู่เขาพูดขึ้นว่า ใส่ยาให้ข้า ขอรับท่านเจ้านิกาย กู่ไปตอบและรีบไปหาทันที เขาถอดเสื้อผ้าของชินสือเทียนออก เผยให้เห็นบาดแผลน่ากลัวบนหน้าอกแข็งแกร่งซึ่งเลือดไหลออกมาตลอดเวลา ก่อนอื่นเขาใช้น้ำบนโต๊ะเช็ดคราบเลือดที่อยู่รอบๆจากนั้นเขาค่อยๆเทผงยาลงบนบาดแผล เพราะอยู่ใกล้ชิ้นสือเทียนมากลมหายใจจึงพ่นไปที่หน้าอกของชิ้นสือเทียน ความรู้สึกอบอุ่นทำให้ชินสือเทียนกลั้นหายใจโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อมองดูการเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังและกังวลของเขา ชินสือเทียนก็ไม่รู้ว่าทำไมกระแสน้ำอุ่นจึงพุ่งออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจ ทำให้แขนขาและกระดูกอบอุ่น จู่ๆชินสือเทียนก็บีบคางกู่ไปบังคับให้ต้องมองขึ้นมาและสบตากับเขา พวกมันทั้งหมดกลัวข้าและมองว่าข้าเป็นภัยร้ายแรง ทำไมเจ้าถึงไม่เคยกลัวข้า ถ้าข้าอารมณ์ไม่ดีข้าจะฆ่าใครก็ได้ เจ้าไม่คิดว่าข้าเป็นปีศาจหรือ เจ้าไม่กลัวความตายหรือ ดวงตาของเขาไม่มีอารมณ์ใดๆปรากฏให้เห็นแววตาฉายแสงแห่งความกระหายเลือดอันน่าสะพรึงกลัว หากคนธรรมดาทั่วไปสบตาด้วยพวกเขาคงตกใจจนพูดไม่ออก แน่นอนว่ากู่ไปกลัว แต่เขาสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ทุกเมื่อ ดังนั้นชินสือเทียนจึงมองเห็นความชัดเจนและจริงจังในดวงตาของกู่ไปเท่านั้น ท่านเจ้านิกายอาจิวกล่าวไว้แล้วว่าท่านช่วยชีวิตอาจิว อาจิวจะจงรักภักดีต่อท่านเจ้านิกายเท่านั้น ไม่ว่าท่านเจ้านิกายต้องการให้อาจิวทำอะไร อาจิวก็จะทำแม้ว่าท่านเจ้านิกายต้องการชีวิตของอาจิวก็ตาม รู้สึกอย่างไรที่ถูกมองโดยคนที่มองตัวเองคนเดียวในดวงตา ก่อนหน้านี้ชินสือเทียนไม่เคยรู้มาก่อนแต่ในขณะนี้เมื่อเห็นว่ากูไปมีเพียงเขาเท่านั้นในดวงตา หัวใจของชินสือเทียนจึงเต็มไปด้วยความรู้สึกพองโต ชีวิตของไห่เกอก็ได้รับการช่วยชีวิตจากข้าเหมือนกัน ข้านำเขากลับมาจากกองซากศพทำไมเขาถึงห่างเหินจากข้ามากขนาดนี้ เขาพึมพำอย่างหดหู่ใจในขณะที่ดึงมือที่บีบคางของกู่ไปออกอย่างไม่เต็มใจ ผิวของเด็กหนุ่มอบอุ่นและเรียบเนียน สัมผัสแล้วรู้สึกสบายมาก กู่ไปไม่รู้จะพูดอะไรเพื่อปลอบใจ เมื่อเห็นใบหน้าเศร้าหมองเขาจึงไม่กล้าพูดอะไรเลย หากพูดอะไรผิดและทำให้ชายคนนี้โกรธ เขาจะไม่สามารถทนรับผลที่ตามมาได้ ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงแต่ปิดปากเงียบและพยายามมองชิ้นสือเทียน ด้วยสายตาที่จริงใจและซื่อสัตย์มากขึ้น เขาพึมพำในใจว่าเขาเป็นคนไร้หัวใจ ไม่เข้าใจความหลงไหลเหล่านี้จริงๆ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ชินสือเทียนเห็นอารมณ์ของเขา เขาอดไม่ได้ที่จะสะกดจิตตัวเองในใจอย่างหมดหวัง ฉันคืออาจิว ฉันซื่อสัตย์มาก ฉันคืออาจิว ฉันซื่อสัตย์มาก หากฉันไม่ซื่อสัตย์ฉันคงถูกปีศาจผู้ยิ่งใหญ่บดขยี้จนเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแน่ หากฉันไม่สามารถได้รับความไว้วางใจจากปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ตนนี้และทำภารกิจให้สำเร็จ ฉันจะต้องตาย หลังจากบอกตัวเองซ้ำๆหลายครั้งเขาก็มองชิ้นสือเทียนด้วยความซื่อสัตย์และชัดเจนยิ่งขึ้น หัวใจของชิ้นสือเทียนเต้นแรงขึ้นทันทีภายใต้การจ้องมอง จ้องมองมาที่ใบหน้าหล่อเหลาของเขาและประเมินอย่างระมัดระวัง แม้ว่าเด็กหนุ่มผู้นี้จะไม่ได้หล่อเหลาและไม่มีใครทัดเทียมได้เหมือนศิษย์ของเขา แต่เขากลับรู้สึกสบายใจเมื่อได้ไฟสมอง โดยเฉพาะดวงตาคู่นั้นเมื่อจดจ่ออยู่กับใครคนหนึ่งราวกับว่ามีบางอย่างดึงดูดใจที่ทำให้ผู้คนอยากเข้าใกล้ เขาดึงมือที่จับคางของกู่ไปออกมาอย่างอ่อนโยนและขยี้ตากู่ไปช้าๆจากนั้นสายตาของเขาก็ไปหยุดอยู่ที่ริมฝีปากที่เผยอออกเล็กน้อยของอีกฝ่าย ริมฝีปากของเขามีประกายแวววาวชุ่มชื้นและน่าดึงดูดใจอย่างยิ่ง แค่เพียงแวบเดียวเขาก็ละสายตาไม่ได้อีกต่อไปรู้สึกเพียงว่าปากแห้งผากและลำคอตีบตัน เขารู้สึกอยากจูบ ในความเป็นจริงเขาก็ทำแบบนั้นจู่ๆกู่ไปก็เบิกตากว้างและตกใจจากนั้นก็ผลักชิ้นสือเทียนออกไป ท่านเจ้านิกาย ขณะที่ชิ้นสือเทียนถูกผลักออกไปดวงตาของเขากลับแดงก่ำอีกครั้ง ด้วยใบหน้าที่หม่นหมองเขาดึงกู่ไปมาอยู่ตรงหน้าเขา เจ้าไม่ได้บอกว่า เจ้าเต็มใจที่จะทำทุกอย่างเพื่อข้าหรือ ทำไมเจ้าถึงผลักข้า ตอนนี้ข้าต้องการเจ้า อัญประกาศคู่ หลังจากพูดจบเขาก็จูบกู่ไปอย่างรุนแรงที่ริมฝีปาก ความรู้สึกนุ่มเนียนนั้นดียิ่งกว่าที่เขาจินตนาการไว้เสียอีกมันทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงและหลงไหลจนแทบคลั่ง ฉินสือเทียนหรี่ตาลงและงัดริมฝีปากของกู่ไปอย่างหยาบคาย เขาล้วงเข้าไปข้างในและดูดดื่มรสชาติของเด็กหนุ่ม กู่ไปอึกอักขณะที่เขาใช้มือทั้งสองข้างทุบหน้าอกตึงแน่นของฉินสือเทียน เขาพยายามดิ้นรนเพื่อจะหนีออกมา หัวใจเต็มไปด้วยความหดหู่เขามาที่นี่เพียงเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ ทำไมต้องถูกกดขี่ทุกครั้งด้วย แม้ว่าร่างกายนี้จะไม่ใช่ของเขาตั้งแต่แรก แต่ตอนนี้มันถูกควบคุมและครอบครองโดยเขาแล้ว เขาต้องถูกผู้ชายกดขี่ไปตลอดชีวิตทุกครั้งที่เขาต้องการทำภารกิจให้สำเร็จหรือไง การมีชีวิตขึ้นอยู่กับดอกเบญจมาศมันน่าเศร้าเกินไปไหม อย่างเลือนลางกู่ไปไม่อยากยอมรับว่าในช่วงเวลาที่ชินสือเทียนจูบเขา เขาต่อต้านเพราะภาพแวบหนึ่งของใบหน้า เนี่ยฉิงชางในใจ อืม ฉินสือเทียนเป็นเจ้านิกายปีศาจซึ่งเป็นผู้บำเพ็ญระดับสูงของโลกนี้ การฝึกฝนของกู่ไปยังไม่สูงพอและเขาไม่มีพละกำลังเพียงพอ ดังนั้นจึงไม่สามารถดิ้นรนให้เป็นอิสระได้ อารมณ์ที่เจ้าของร่างเดิมทิ้งไว้ในร่างกายทำให้เขาไม่สามารถปฏิเสธแนวทางของชายผู้นี้เช่นโม่ไห่เกอได้ ค่อยๆค่อยๆจางหายไปภายใต้จูบของชินสือเทียนที่ต้องการจะกลืนกินเขาทั้งตัว กู่ไปรู้สึกว่าวิญญาณของเขาสั่นไหว พลังงานบางอย่างเข้ามาในจิตวิญญาณ จู่ๆเขาก็หยุดดิ้นรนและลืมตาขึ้นด้วยความไม่เชื่อ ความรู้สึกนี้ ความรู้สึกที่คุ้นเคยนี้คือ การที่กู่ไปหยุดดิ้นรนกระทันหันทำให้ฉินสือเทียนมีสติขึ้นมาบ้าง ตัวเขาซึ่งใกล้ชิดกับลูกศิษย์คนโปรดมาตลอด ความจริงแล้วกลับมาจูบเด็กหนุ่มอีกคน ยิ่งไปกว่านั้นมันรู้สึกดีมากสิ่งนี้ทำให้ทั้งตกตะลึงและหงุดหงิด แม้ว่าเขาจะเป็นคนกระหายเลือดไร้ความปราณีและสุดโต่งแต่เขาก็เป็นคนที่อ่อนไหวและซื่อสัตย์มาก ไม่อย่างนั้นด้วยสถานะของเขาในฐานะเจ้านิกายปีศาจ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะไม่มีนางสนมสักคนในหลังบ้านของเขา หลังจากชอบโม่ไห่เกอมานานเขาคงจะไม่ตกหลุมรักใครคนอื่นเพียงเพราะจูบที่ดีแน่นอน ความโกรธของเขาสงบลงและจิตใจปลอดโปร่งขึ้น เขาหันไปมองกู่ไปที่หายใจหอบและหน้าแดงและตระหนักว่าส่วนหนึ่งของร่างกายเขาแข็งราวกับเหล็กและตั้งโด ใบหน้าของเขาแข็งทื่อและผลักกู่ไปออกไป เมื่อกี้กู่ไปจมอยู่กับความรู้สึกคุ้นเคยและไม่ได้ตั้งตัวจนล้มลงกับพื้น หัวใจของชิ้นสือเทียนเต้นแรงขึ้นอย่างกระทันหัน อย่าก้าวไปข้างหน้าเพื่อช่วย แต่บังคับตัวเองให้ยับยั้งไว้จิตใจเขาสับสนวุ่นวาย สายตาของเขาจับจ้องจี้หยกที่แตกหักซึ่งเตรียมไว้ให้โม่ไห่เกอ ร่างกายของชิ้นสือเทียนแข็งทื่อเขาเม้มริมฝีปาก ทำไมเจ้าถึงเก็บเศษจี้หยกมาด้วย กู่ไปได้สติกลับคืนมาแล้วจ้องมองใบหน้าหมองคล้ำของชิ้นสือเทียน เขาไม่เข้าใจอารมณ์ตัวเองในตอนนี้ จึงก้มหัวลงและพูดเบาๆ สิ่งนี้ท่านเจ้านิกายแกะสลักด้วยตัวเอง มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในโลก ศิษย์อยากจะติดมันกลับเข้าไปที่เดิม เจ้านิกายน้อยจะได้เข้าใจหัวใจของท่านเจ้านิกายสักวันหนึ่ง ในที่สุดเขาก็พูดประโยคอื่นเพิ่ม ฉินสือเทียนเป็นคนอารมณ์ร้อน แต่โม่ไห่เกอคือจุดอ่อนของเขา ไม่ผิดหรอกที่จะใช้โม่ไห่เกอมาประจบประแจง ใครจะรู้ว่าวันนี้มีบางอย่างผิดปกติกับชายคนนี้ คำเยินยอของเขานั้นถูกต้องแล้ว ประโยคนี้กระตุ้นความโกรธที่โม่ไห่เกอเพิ่งทำให้เกิดขึ้นทันที ชิ้นสือเทียนอดไม่ได้ที่จะกระทืบจี้หยกที่แตกหักบนพื้นให้เป็นผงและพูดอย่างโกรธเกรี้ยว ข้าไม่สนใจว่ามันจะพังหรือไม่ กู่ไปไม่ได้พูดอะไรอีก อารมณ์ของชิ้นสือเทียนไม่มั่นคงในตอนนี้ แม้แต่โม่ไห่เกอซึ่งเป็นจุดอ่อนของเขาก็ยังใช้ไม่ได้ผล กู่ไปไม่แน่ใจจริงๆ ว่าชิ้นสือเทียนจะฆ่าเขาหรือเปล่าหากเขาพูดอะไรผิดไป แต่เมื่อมองไปที่จี้หยกที่แตกหัก หัวใจของเขากลับมีเลือดไหลออกมา นั่นคือหยกเย็นอายุกว่าหมื่นปี แม้ว่ามันจะแตกหักแต่มันก็ยังเป็นสมบัติล้ำค่า ฉินสือเทียนเหลือบมองดูสีหน้าของกู่ไป ซึ่งดูจะวิตกกังวลกับจี้หยกแตกหัก เขาคิดถึงคำพูดของกู่ไป สิ่งนี้ถูกแกะสลักโดยท่านเจ้านิกาย มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในโลก หัวใจของเขาก็ร้อนรุ่มอีกครั้ง เจ้าออกไป ตั้งแต่พรุ่งนี้เจ้าจะต้องทำงานในหอศาสตรา ไม่ต้องมาที่วังของข้าอีก ฉินสือเทียนแอบกำหมัดพยายามระงับความรู้สึกแปลกๆในใจและบังคับตัวเองให้สงบลง เมื่อตัดสินใจเช่นนี้ ฉินสือเทียนไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องเสียใจมากขนาดไหนในอนาคต เขาได้เขี่ยเนื้อมันมันในปากทิ้งไปจนทุกวันต้องพร่ำด่าตัวเองและบ่นว่าเสียใจนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อเห็นใบหน้าหม่นหมองและความโกรธของเขา กู่ไปก็ไม่กล้าที่จะยั่วโมโหเขาอีก รีบกล่าวว่า ขอรับท่านเจ้านิกาย และรีบออกไป